อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
อืม
สุดยอดค่ะ
อร่อยจริงแย่งลูกกินได้ไหม
หลายโต๊ะก็มานั่งกันแบบว่าชิลๆนะคะแต่เราเน้นกินอืม อร่อยมากค่ะ
ปิดเทอมแล้ว เย้
เย้
เรามาฉลองกันนะคะ ปิดปุ๊บวันนี้สอบเสร็จปุ๊บรับจากห้องสอบปั๊บมานี่เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่รีสอร์ทที่แบบสวยมากแห่งหนึ่ง
ชื่อรีสอร์ทพุทธรักษา
พุทธรักษาหัวหินนะคะ
ดูวิวสิคะสวยมากเลยนะคะ
คือจริงๆสวยมากแต่มาเอาอีกแล้ว
แต่ว่าตอนนี้มันก็จะ มืด
มาตอนมืด มาตอนนี้ก็คือยิ่งหน้าหนาวมืดเร็วอะ
ตอนนี
มืดตื้อๆเลย
้
หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่ม
มืดตื้อๆแล้ว อยู่ห้องอาหารนี้สวยมากอยู่ริมทะเลนะคะ มาถึงแล้วก็กินข้าวกันก่อนเลยเหมือนเดิม นี่เดี๋ยวเราดูเมนูจะกินอะไรกันนะคะ
ได้ค่ะ
ห้องอาหารนี้นะคะ เป็นห้องอาหารชื่อว่า Ocean Side นะ เดี๋ยว เอ่อ เพราะว่าอยู่ติดกับทะเลเป๊ะเลย
ตอนนี้นะคะเราก็ย้ายมานั่งข้างทะเลแล้วนะคะคือแบบว่าอากาศดีมากบรรยากาศดีมากนะคะวิวสวยมากแต่ว่ามันจะมืดไปนิดนึงนะคะหลายๆโต๊ะก็มานั่งกันแบบว่าชิลๆนะคะแต่เราเน้นกินนะคะอ่ะมาดูของว่างของกินเล่นของเขาก่อนนะคะนี่มีสติ๊กอันนี้เด็กจิ๋วชอบค่ะมีน้ำจิ้มจะมาให้สองอันแล้วก็มีขนมปังด้วยมันคือเดี๋ยวลองชิมสิคะ อืม อร่อยเลยเขาทำหน้าเหมือน
เตาสั้น หรือชีส
ไม่แน่ใจอะค่ะ
แล้วเนี่ย สีเขียวเป็นอะไรฮะ วาซาบิ
หืม อร่อยมากแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะค่ะ มาดูขนมปังกันนะคะอุ้ย จะฉีกขนมปัง อืม จะชิมแบบจิ้มเนื้อ อือหือ อืม อร่อย มากค่ะ ข้างนอกกรอบๆแล้วข้างในมันก็จะเหนียวๆนุ่มๆหนึบๆค่ะ นี่นะคะเมื่อกี้เราได้ไปถามพี่พนักงานมาแล้วนะคะเขาบอกว่าอันนี้เป็นซอสอะไรนะคะเออเพ
เพสโต้
เพรสโต้
โต้แบบที่พา บอกนั่นแหละค่ะ
เพสโต้มันคือซอสกะเพราใช่ไหม
ใช่ที่เด็ก
โหระพาค่ะ
เอา
โหระพา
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 ที่เด็กอยู่ชอบค่ะแล้วก็นี่เป็นซอสต้มยำกุ้งค่ะต้มยำ
เออ ฮะ ต้มยำกุ้งแล้วมันเผ็ดไหม
ต้มยำไม่มีกุ้งเหรอลูก
ต้มยำเหรอ
ต้มยำมันจะต้มยำไก่
ไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดค่ะอร่อยมากเคมูลองชิมดูสิคะ
ไม่เผ็ดหรอชิมได้ไหม
เด็กอยู่ชอบมากเลยค่ะอันนี้ นี่
อืม
อร่อยมากอันนี้ก็อร่อยค่ะ
แต่แม่น่าจะชอบเพสโต้มากกว่า อืมชอบเพสโต้
เพสโต้อร่อยนะ
หอม
ใช่ค่ะหอมมาก
แล้วนี่ข้าวน้องพิมมาแล้ว สปาเกตตี้ ครีมซอสเนื้อปู
ใช่ค่ะ
อืมใช่แล้วก็ใส่อันนี้ด้วยไข่ปลา
อ๋อ
แล้วก็ของแม่นี่ กุ้งลายเสือ
อืม
กุ้งลายเสือแม่สั่งมากินกับ mashed potato นะ นี่มันบด แล้วก็อุ๊ยขนมปังนี่อร่อยอ่ะ แล้วก็ของป๊าเป็นเนื้อสันนอกใช่ไหม ส่วนน้ำนะคะ น้ำนะคะ อันนี้เรียกว่า all season เป็นเหมือนน้ำผลไม้รวมเหมือนพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะส่วนอันที่อยู่หน้าป๊าตรงนั้นเรียกว่า spiritual melon เป็นน้ำแตงโมผสมกับ มะนาวผสมกับลิ้นจี่ผสมไม่รู้อะไรสิ่งอ่ะแอปเปิลอะไรเงี้ยเขาสับๆมาเห็นไหมเป็นผลไม้หลายอย่างเดี๋ยวเราจะลองชิมดูว่าอร่อยไหม
เดี๋ยวจะชิมเลยนะคะ
แม่ชิมบ้างได้ไหมของพิมอะ
อืม
จิ้มโดนเนื้อปูด้วย
อืม
อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
อืม
สุดยอดค่ะ
อร่อยจริงแย่งลูกกินได้ไหม วันนี้อากาศดีมากคืออากาศมันเย็นแล้วก็ลมพัดแรงมากนะตอนนี้แบบว่าแล้วทะเลใกล้ชิดเห็นทะเลชัดมากเพราะว่าน้ำมันขึ้นมาสูงไงแล้วบรรยากาศดีมาก
น้ำขึ้นมาสูงมาก
นี่เอากุ้งมาค่ะแกะกุ้งเดี๋ยวจะโชว์วิธีการแกะกุ้งแบบไม่ใช้มือเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช้มือเลอะอะใช้ช้อนส้อมเดี๋ยวป๊าบอกว่าใช้เท้าเหรออีก ป๊าเป็นคนสอนอุ้ยตัวนี้มันแกะยากอะมันหนังมันติด ว้าเสียท่าเลย
แต่ว่าต้องสดมากตัวนี้แกะสวยมาก
เอาช้อนส้อมแกะเห็นไหมสวยแล้วแบบกุ้งเนื้อดีมากสด
ใช่ค่ะ
เออ แล้วก็ปลาเนื้อเป็นไงคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอเนื้อดีมากใช่ไหม
เนื้อหนามากค่ะ
อืมโอเค อร่อยทุกสิ่งนะคะวันนี้
อืม ยังไม่
อิ่มมากนี่
อ่ะยังไม่กินเลยค่ะ
เมื่อกี้บอกอิ่มมากเราไปฉีกขนมปังกินอีกอิ่มมากหมดทุกอย่างเห็นไหมหมดทุกอย่างอร่อยมากนะคะก็เดี๋ยวจะบอกว่าอะไรเท่าไหร่ก็คืออ่ะอย่างแรกก่อนคือสปาเกตตี้ครีมซอสเนื้อปูของน้องพิมเนี่ยสามร้อยแปดสิบ
หมดเกลี้ยงค่ะ อืม
แล้วก็กุ้ง กุ้งลายเสือย่างเนยกระเทียมของแม่
กี่ตัวนะ
ห้าหรือหกก็ไม่รู้อ่ะหก
หก
เอ่อ
หกตัว
ห้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ของป๊าเนื้อ เก้าร้อยเก้าสิบ ราคานี้ต้องมี
ผมว่าคุ้มเพราะว่ามันอร่อยมาก
ใช่ ราคานี้บวกบวกด้วยนะ บวกสิบ บวกเจ็ด ก็คือว่าเป็นราคาสูงนะ แต่วัตถุดิบดี แล้วก็วิวดี วิวดี ถ้าเกิดว่ามาตอนสว่างจะยิ่งดีกว่านี้อีก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะมากินอาหารเช้ากันตรงนี้ วิวจะสวยมาก พระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้ ให้ทายว่าเราจะตื่นทันพระอาทิตย์ไหมคะ
ไม่ทันแน่นอนค่ะถ้ามากันกับป๊าก็มากันสองคนเด็กจุดยังหลับอยู่นะคะ
ดี อิ่มแล้วค่ะ เรา
ก็เดินย่อยสักนิดนึง
ไปนั่งตรงนู้นดีกว่า นี่เขามีศาลาให้นั่ง ลมพัดเย็นสบายมาก
โอ้ย
ก็พุทธรักษานะคะ เป็นโรงแรมรีสอร์ทเนอะที่อยู่หัวหินค่ะ แม่กับป๊าเคยมาแล้วตอนนั้นน้องพิมยังไม่เกิด น้องพิมบอกว่าหนูหนูไม่เคยมา บอกว่าก็หนูยังไม่เกิด พุทธรักษานะคะ เขาก็จะมีสองฝั่ง ฝั่งเนี้ยติดทะเลก็เรียกว่า Ocean Side นะ Ocean ทะเล อีกฝั่งหนึ่งที่มีถนนกั้นแล้วข้ามถนนไปอยู่ตรงข้ามกันเป๊ะเลย แต่ว่ามีถนนกั้นชื่อว่า Sand Side ก็คือจะเป็นฝั่งที่เป็น อ่า เมื่อก่อนก็เรียกรีสอร์ท ส่วน resort side ก็คือว่าจะเป็นไม่ติดทะเลแต่ว่าจะเป็นต้นไม้เยอะๆ แล้วก็มีสระน้ำมีอะไรสวยงามเมื่อก่อนเลยที่เราพักเราพักฝั่งโน้น อ่า
อืม
ฝั่งเนี้ยเขาจะเป็นห้องที่เป็นวิลล่าหมดเลย ก็จะแบ่งเป็นพูลวิลล่ากับจากุซซี่วิลล่า วันนี้เราจะพักห้องแบบ private pool villa กัน
โอ้ แล้วมีจากุซซี่ไหมคะ
อ่า มีด้วยนะ มีอ่างด้วย มีอ่างที่แบบที่เนี่ยเขาจะมาตีฟองให้แบบฟู แล้วแม่อ่านรีวิวมาเขาบอกว่าที่เนี่ยพนักงานที่เนี่ยเขาจะตีฟองฟูเนียนแบบใหญ่มาก
เหรอตีเก่งตีเก่ง
ตีเก่งมาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปห้องพักกันแล้วค่ะ ไปเถอะ มาเร็วลูก อยากเข้าห้องแล้ว